ก็วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีครับทุกคนที่เราจะเอา R5 ให้น้องเค่อฉิงกันนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลเราก็ต้องไปหาน้องที่นี่กันดีกว่า มันก็ไม่ใช่ดาบประจำตัวน้องเราแต่แบบมันก็ถือว่าเป็นประจำตัวนั่นแหละ เราพาน้องมาด้วยด้วยความที่ว่าผมก็ ดองมา เยอะแล้ว ดองโคตรเยอะแชทผมบอกเลยผมดองเยอะมาก แล้วมาดูกันว่าสิ่งที่ผมดองอ่ะ ผมดองไปทั้งหมด 737 เว้ยแชท นี่คือสิ่งที่ผมมอบความรักให้กับน้อง 700 กว่า มันจะหมดในวันนี้หรือเปล่า หรือว่าเราจะมีกำไรไปกดตัวอื่นก็ต้องลุ้นแหละ 10 โลชิวๆไป ยังไงก็ออก ยังไม่ออก 24 34 มา เยี่ยม 64 มา 70 70 แล้ว เอ้ย ลึกไปไหม โอ้โห มันลึกเกินอ่ะ เอ้ย 10,000 ผมมันหายไปไหนวะแคทมันมาแล้วรอบเนี้ย แต่หลุดไหมอีกเรื่อง ขอเบิ้ลได้ปะ เบิ้ลได้ไหม มีสปิเตอร์ โอ้โห ทันเดอร์ลิงผม นะ นะ 10 โล แค่อันเดียวมันลึกขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห มันลึกเกินอ่ะ โอ้โห น้อง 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 น้องเอาดาบมา น้องขอให้ดาบไปเล่นตัว โอ้ไม่ไหวแล้วอุ้ย อย่าหลุด อย่าหลุด อย่า อย่า เออ โอ้ย โอ้ยเหนื่อย ไม่หลุดว่ะ เจ้า มันลึกมาก โอ้โห แบบนี้หลุด หลุดแน่ๆ หลุด หลุดแบบหลุดเลย หลุดเลย หลุดแน่ๆ เอ้ย อย่า ขอร้อง อย่าหลุดได้ไหม อย่าหลุดอย่า
Hello.
อย่าเหลือทนโอ้ พระเจ้าช่วยเลย เออ โอ้ แล้วมันก็ไม่เบิ้ลไง นี่ ผมไม่ต้องการอะไรแล้ว ผมแค่ ขอแค่อย่าหลุด อย่าหลุด อย่าหลุดได้ไหม ได้ไหม อย่าหลุด อย่าหลุดนะ อย่า อย่า
Surprise.
จบจบไป อย่าเบิ้ลก็พอ ไม่เบิ้ลโอเคขอบใจมาก นั้นเมื่อกี้นี้มัน700โลใช่ปะ ตอนนี้ผมเหลือกี่โล ฮู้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 700 700เหลือ200 267คัดห้า คัดห้าแล้วในที่สุด วันนี้ทุกอย่างก็มาอยู่ในตัวน้องเรียบร้อยและน้องก็จะแข็งแกร่งขึ้นแบบ3เท่า โอ้ผมรู้สึกมีพลัง มีพลังมากๆ